แฟนคลับล้ำเส้น 4 ดาราคนดังของวงการบันเทิงไทยที่เคยโดนเหล่าแฟนคลับมาตามติดใกล้ชิดจนเกินไปเรียกได้ว่าล้ำเส้นกันเลยก็ว่าได้จนสร้างความทรงจำที่ไม่ดีทิ้งเอาไว้ให้กับเหล่าคนในวงการบันเทิงไทยจะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 4 โป๊ปธนวัฒน์พระเอกหนุ่มสุดหล่อที่หล่อและฮอตมากจนได้มีฉายาโป๊ปห้างแตกกันมาแล้วเพราะเวลาที่เจ้าตัวไปปรากฏตัวที่ไหนๆก็มักจะมีแฟนๆติดตามไปด้วยเสมอมีฐานแฟนคลับมากมายแต่ก็ใช่ว่าจะมีแฟนคลับที่ดีเสมอไปเพราะหนุ่มโป๊ปได้เคยเจอประเด็นที่แฟนคลับกลุ่มหนึ่งแยกแยะเรื่องส่วนตัวไม่ได้ถึงขนาดที่ว่ามาเช่าบ้านติดกับบ้านของหนุ่มโป๊ปคอยเฝ้าดูความเคลื่อนไหวรวมถึงยังได้มีการเอากล้องมาแอบถ่ายหนุ่มโป๊ปเวลาอยู่ในบ้านอีกต่างหากงานนี้ทำให้คนใกล้ชิดกับหนุ่มโป๊ปรวมถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างพากันเดือดหนักมากเพราะมันทำให้หนุ่มโป๊ปนั้นเสียความเป็นพื้นที่ส่วนตัวไปและอยากขอให้เคารพความเป็นส่วนตัวของโป๊ปกันด้วยนั่นเอง อันดับที่ 3 ต่อธนภพเรื่องนี้ไม่ได้โดนกับหนุ่มต่อโดยตรงแต่ไปโดนที่มีนชุติมาแฟนสาวของต่อธนภพนั่นเองแต่เรื่องนี้ก็ทำให้หนุ่มต่อนั้นเจ็บใจไม่แพ้กับสาวมีนกันเลยทีเดียวเพราะตอนนั้นที่ทั้งสองคบหากันได้ 9 ปีแล้วก็ยังมีข้อความบูลลี่เข้ามาหาเธอเรื่อยๆจนเธอนั้นได้ออกมาระบายเรื่องราวผ่านสตอรี่ IG ว่าเธอนั้นโดนบูลลี่ติดต่อกันมาระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาเพียงเพราะว่าเธอนั้นโดนกล่าวหาว่าไม่เหมาะสมกับหนุ่มต่อหาว่าเธอไม่สวยสร้างบาดแผลในใจให้กับเธอเป็นอย่างมากแต่เธอก็เข้าใจและชินกับมันแล้วแต่ถึงอย่างนั้นหนุ่มต่อก็ขออยู่เคียงข้างเธอมาเสมอเพราะต่อคบหากับสาวมีนมาตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการและทั้งสองก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้กว่ากระแสดราม่านั้นจะจางไปก็ทำเอาสาวมีนถึงกับเก็บตัวเงียบมานานหลายปีเลยในตอนนั้น อันดับที่ 2 เชียร์ฑิฆัมพร งานนี้ทำเอาสาวเชียร์ไม่พอใจหนักมากเลยจริงๆ เมื่อในตอนนั้นเธอก็มีละครเล่นคู่กับหนุ่มเต้ยพงศกรจนเกิดกระแสคู่จิ้นมาแรงเป็นอย่างมากจนเกิดแฮชแท็กเต้ยเชียร์ขึ้นเทรนด์กันอยู่พักใหญ่แต่เมื่อกระแสคู่จิ้นมาแรงเกินต้านก็ทำให้มีกลุ่มที่อินจนเกินไปได้มีการตัดต่อรูปของเต้ยและเชียร์ในเฟรมเดียวกันแบบแนบชิดติดกันซึ่งเป็นรูปที่ไม่ใช่เกิดจากทั้งสองถ่ายกันเองจากกองละครทำให้สาวเชียร์นั้นออกมาบอกตรงๆเลยว่ามันเกินงามกลัวคนภายนอกเข้าใจผิดเอาได้จนแฟนคลับบางส่วนก็ต้องออกมาขอโทษกับเรื่องราวกระแสคู่จิ้นที่เกิดขึ้นว่าจะขอไม่ทำอีกทำให้กระแสคู่จิ้นในตอนนั้นสั่นคลอนกันเลยทีเดียวแม้ปัจจุบันทั้งสองมีแววว่าจะกลับมาร่วมงานกันอีกแต่ก็ยังมีดราม่าเก่าหวนคืนกลับมาในประเด็นของกระแสคู่จิ้นลวงโลกเพราะอาจจะไม่อินกันแล้วเหมือนเมื่อก่อนงานนี้ทั้งสองจะออกมาว่าอย่างไรต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่ 1 บิลกินพุทธิพงศ์เป็นเหตุการณ์ที่ทำเอานักแสดงหนุ่มบิลกินถึงกับกังวลหนักมากห่วงถึงความปลอดภัยของตนและคนในครอบครัวเพราะจู่ๆวันหนึ่งเจ้าตัวได้เจอกับเหตุการณ์คนขับรถตามครั้งแรกที่รู้สึกก็วันที่ 5 กุมภาพันธ์ขับรถปาดไปทางไหนรถข้างหลังก็ขับตามแบบเจ้าตัวรู้สึกได้ต่อมาอีกวันที่ 7 กุมภาพันธ์ในช่วงเวลา 4 ทุ่มกว่าหลังจากเลิกงานกลับบ้านเจ้าตัวก็รู้สึกเหมือนมีรถตามมาอีกซึ่งก็เป็นรถสีเดิมและรุ่นเดิมพยายามเช็คแล้วว่าเขาตามเราจริงหรือไม่ซึ่งนั่นก็จริงเพราะไม่ว่าจะขับไปทางไหนเขาก็ขับตามไปหมดอีกครั้งกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์กลับมาจากห้างเซ็นทรัลเจ้าตัวก็รู้ว่าคันเดิมขับตามมาอีกแล้วจึงได้ตัดสินใจลงไปสอบถามแต่ฟิล์มของรถคันดังกล่าวนั้นมืดมากทำให้มองไม่เห็นด้านในและรถคันดังกล่าวนั้นก็ได้ขับหนีไปแต่ทางบิลกินก็ได้บันทึกป้ายทะเบียนรถเอาไว้พร้อมกับเขาแจ้งความเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยทางนี้ทางค่ายนาดาวได้ดำเนินการให้อย่างเต็มที่และสุดความสามารถเรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆอดห่วงบิลกินและครอบครัวกันมากเลยจริงๆ